สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกันใน หัวข้อนะครับ เรื่องของที่มีคนสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเรื่องของปัญหาของตัว ระบบไฮดรอลิกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ความร้อนนะครับผม ความร้อน ไฮดรอลิกเนี่ย เกิดจากอะไรนะครับ แล้วส่งผลอย่างไรนะครับ ต่อระบบไฮดรอลิกครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับปัญหาไฮดรอลิกนะครับที่ส่งผล ต่อระบบไฮดรอลิกนะครับที่พบกันหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีแค่ 3 อย่างนะครับผมเป็นเรื่องของตัวความร้อนนะครับผม ก็คือตัว temperature นะครับผม ตัวอากาศครับตัว air แล้วก็ contamination นะครับผมสิ่งสกปรกปนเปื้อนนะครับ โดย 3 สิ่งเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักๆในระบบไฮดรอลิกเลยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของตัวเฉพาะความร้อนนะครับผม ตัวความร้อนเนี่ย เกิดจากอะไรนะครับ และส่งผลอย่างไรนะครับ รวมถึงแก้ไขปัญหาความร้อนเนี่ยได้ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ ตัวความร้อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดจาก การที่ระบบไฮดรอลิกเนี่ย มีการหรี่นะครับหรือเกิดการ จ่ายน้ำมันได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็คือมีการไปหรี่มันหรือมีการชิ้นส่วนที่มันสึกหรอนะครับผมทำให้ตัว น้ำมันเนี่ยต้องเกิดการรีดผ่านตัวช่องว่างเล็กๆเนี่ยออกไป ทำให้เกิดความร้อนนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับอย่างเช่นกรณีตัวอย่างนะครับปั๊มมีการสึกหรอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ปั๊มนะครับตัวเกียร์ปั๊มเนี่ยก็จะเกิดการสึกหรอที่บริเวณ เสื้อนะครับกับตัวฟันเฟืองนะครับทำให้กวาดน้ำมัน ไปไม่ได้นะครับมีการลีกกลับไปการลีกกลับไปเนี่ยในช่องว่างเล็กๆที่มันเกิดการสึกหรอขึ้นเนี่ย ทำให้เกิดความร้อนแหละ ส่วนใหญ่ตัวกรณีของตัวปั๊มเนี่ยจะเกิดในกรณีที่ชิ้นส่วนมันสึกหรอ ทีนี้กรณีอีกกรณีหนึ่งที่พบกันได้เยอะๆเลยนะก็คือการหรี่ ก็คือเราไปตั้งค่าการ ตัว flow control ในการหรี่มากไปนะครับ เมื่อเกิดการหรี่มากไปเนี่ย ทำให้ระบบเกิดการร้อนนะครับเมื่อจ่ายโฟลว์ออกมาเต็มท่อเนี่ยแล้วไปหรี่มันเหลืออยู่ครึ่งเดียว ทำให้มันเกิดการรีดน้ำมันนะครับผ่านตัวช่องว่างนะครับทำให้เกิดความร้อน ก็คือ ส่วนใหญ่จะเกิดจากสองอย่างนี้นะครับมีชิ้นส่วนที่สึกหรอนะครับไม่ว่าจะเกิดจากตัวปั๊มหรือตัววาล์วตัววาล์วเนี่ยถ้ามันสึกหรอก็เกิดการลีกน้ำมันนะครับทำให้จ่ายน้ำมันได้ไม่เต็มที่นะครับเกิดการรั่วออกจากตัววาล์วนะครับ รั่วภายในของมันนะครับทำให้เกิดความร้อนนะครับผม เมื่อเรารู้ถึงปัญหาแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ต้องมาหาสาเหตุของมันถูกไหมครับ สาเหตุของตัวความร้อนเนี่ยการที่จะหาสาเหตุของมันได้ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับผม อุปกรณ์ช่วยในที่นี้นะครับก็จะต้องอาศัยเจ้าตัววัด temperature นะครับผม ก็ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับวัดอุณหภูมิ นี่ครับ นี้ก็ 34.6 นะครับ ลองยิงดู 35.2 ครับ การที่อาศัยเครื่องมือวัดเนี่ยเพื่อจะได้บอกเป็นตัวเลขได้นะครับไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกในการจับ ต้อง ว่าสิ่งไหนนะครับมันร้อนกว่าสิ่งไหนก็คือ และมันอันตรายด้วยนะครับเกิดมันร้อนมากๆเนี่ยมือเราอาจจะพองได้ อย่างที่ผมเคยเจอนะครับผมความร้อนสูงสุดที่ระบบไฮดรอลิก ที่ผมเจอนะครับก็ 110 องศานะครับผม 110 ถึง 120 ซึ่งถ้าใครเผลอไปโดนเนี่ยก็คือพองเลยนะครับ ในกรณีนี้ลูกค้าเขาก็จะ หาอะไรมากั้นไว้ไม่ให้ใครมาโดน อันนั้นก็เกิดจากลองวัดดูนะครับ เกิดจากการที่ กับการปรับตั้งตัว flow control เนี่ยที่หรี่มากเกินไปนะครับผมทำให้ตัวระบบเนี่ยมันร้อนนะครับ วิธีหาสาเหตุนะครับผมเราก็จะต้องไป วัดอุณหภูมินะครับของแต่ละอุปกรณ์นะครับ แต่ละปั๊มนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ ส่งค่าความร้อนนะครับ มากที่สุดในระบบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจาก relief นะครับ ตัวที่ร้อนที่สุดในระบบ ถ้าเกิดไม่ใช่ relief เนี่ยผิดปกติละ เพราะตัว relief เนี่ยจะเกิดการ จ่าย pressure ส่วนเกินออกนะครับ ก็คือเดนแรงดันส่วนเกินออก ก็จะเกิดการรีดน้ำมันเนี่ยเยอะที่สุดละ รีดน้ำมันเยอะที่สุดในระบบละที่ผ่านเจ้าตัว relief ไป แต่บางกรณีนะครับ ปั๊มก็จะเป็นตัวที่ จ่ายน้ำมัน แล้วก็รีดตัว pressure ส่วนเกินออกนะครับทำให้ตัวปั๊มเนี่ย ร้อนที่สุดในระบบ ส่วนตัว relief เนี่ยจะมีหน้าที่แค่ safety นะครับ กรณีนี้ก็จะเกิดในกรณีที่เป็นพวก piston pump นะครับ variable vane pump ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น variable vane pump variable piston pump นะครับ พวกปั๊มปรับค่าได้เนี่ยมันจะมี relief นะครับ ปรับตั้งในตัวนะครับผม เป็นตัว compensate ของมันนะครับทำให้ pressure ไม่เกินนะครับ เราก็จะไปปรับตั้งที่ตัวนั้น เราใช้ relief ภายนอกเนี่ยเป็นตัว safety ระบบทำให้ตัว relief ข้างนอกเนี่ยร้อนน้อยกว่าตัวปั๊มนะครับ บางกรณีก็จะเป็นที่ตัวปั๊มร้อนนะครับ บางกรณีที่จะเป็นที่ตัว relief ร้อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ แล้วร้อนเท่าไหร่ล่ะครับ ร้อนเท่าไหร่ถึงจะเรียกได้ว่าเกิดปัญหากับตัวระบบ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในทางทฤษฎีนะครับ ผมเขาจะไม่ให้เกิน 70 นะครับ แต่ตัว จากประสบการณ์ของผมเองห้ามเกิน 60 ครับผม 50 ขึ้นมาเนี่ยถือว่า เริ่มมีปัญหาแล้วนะ ต้องหาสาเหตุแล้วว่ามันถึงร้อน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีไซน์ระบบมาอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว การเก็บค่าความร้อนเนี่ยก็ควรเก็บตั้งแต่เครื่องจักรติดตั้งใหม่ๆเลยนะครับ เราเก็บค่าไว้ เราจะได้รู้ว่าค่าความร้อนปกติของเครื่องจักร มันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน 60 นะครับผม 70 เนี่ยแบบอันตรายต่อซีล
ซีล APR ทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณตามสเปคเขาจะเขียนไว้ 90 องศานะครับ แต่ 70 เนี่ย ก็ไม่ควรละมันจะทำให้ซีลเสื่อมคุณภาพเร็วนะครับ อย่างตัวไวตันเนี่ยเขียนไว้ 120 นะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ ใช้ไม่ควรเกิน 80 องศา นะครับผม ตัวไวตันแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับในการทำงานนะครับผม ตัวระบบไฮดรอลิกเนี่ยไม่ควรเกินที่ 60 องศา เราใช้ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับผมตัวไหนที่มันร้อนที่สุดมันจะ diff องศาแตกต่างกันกับตัว ที่มัน ปกติเนี่ยประมาณ 3-5 องศา อย่างเช่นเราวัดตัว solenoid valve solenoid valve อยู่ที่ 42 องศานะครับ แต่ไปวัดที่ relief เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 48 องศาหรือ 45 องศา มันจะ diff ต่างกันอยู่ประมาณนี้ครับ 3-5 องศาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ diff ต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเวลาเราจับใช้มือจับจะรู้สึกแตกต่างกันที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม เลยอยากให้ใช้อุปกรณ์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นช่างนะครับ ก็ควรมีติดไว้นะครับ อย่างน้อยก็วัดมอเตอร์นะครับ ว่ามันร้อนเกินไหม ถ้ามันร้อนเกินนะครับ ก็อาจจะ เป็นความร้อนที่เกิดจากตัวมอเตอร์เนี่ยพามาก็เป็นไปได้นะครับ เพราะบางกรณีเนี่ยเกิดจากกรณีที่มันกินกระแสเกินนะครับ แล้วทำไมน้ำมันมันถึงร้อนมันก็พาตัวความร้อนเนี่ยมาจากเพลาปะมอเตอร์นะครับ เข้าสู่ตัวปั๊ม ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี อย่างที่ผมเคยเจอกินกระแสเกินหนักๆเลยนะครับ ก็ทำให้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยร้อนไปถึง 80 กว่าองศาเกือบ 90 นะครับทำให้ระบบเนี่ยระบบตัวไฮดรอลิกเนี่ยร้อนนะครับ ไปถึง 60 องศาได้ก็มีนะครับผม ก็ต้องไปหากันดูนะครับว่าตัวไหนร้อนที่สุด เมื่อเราเจอแล้วเราค่อยมานั่งวิเคราะห์กันนะว่าเกิดจากปั๊ม leak หรือตัว flow control เราหรี่เยอะไป ถ้าเราหรี่เยอะไปเราก็คลายมันออกมาบ้างนะครับผม ทำให้ตัว หรือไปปรับตั้งเราปรับตั้งอะไรผิดหรือเปล่า บางทีนะครับ การปรับตั้งเนี่ยเราอาจจะไปหรี่ที่ตัวปั๊มเลยก็ได้ อย่างตัว piston ปั๊มเนี่ยมันสามารถปรับ flow ได้ทำให้ระบบไม่ร้อนเวลา ที่เราปรับตั้งไปแล้วนะครับ ก็คือการไปยันแผ่นเอียงมันไว้ไม่ให้เอียงสุด มันก็จะจ่ายน้ำมัน fix ค่าไว้นะครับว่า น้อยกว่าตัวสเปคปั๊มนะครับผม ทำให้ ตัวระบบจริงเนี่ยมันไม่ร้อนนะครับ บางทีเราจ่ายปั๊มสุดสุดมากเกินไปนะครับ แต่เราไม่ได้ต้องการใช้ความเร็วทำให้เราก็ต้องไปหรี่หน้างาน ที่ปลายตัวกระบอกเนี่ยเยอะทำให้ตัวระบบร้อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำให้นะครับ ว่าควรเช็คตรงไหนอย่างไรนะครับ ถ้าเรามีเจ้าตัวอุปกรณ์นี้แล้วก็ ไม่ยากนะครับในการที่จะวิเคราะห์หาสาเหตุที่จะเกิดนะครับ ทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์หาสาเหตุเสร็จแล้วนะครับผม แล้วยังไงต่อล่ะเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงนะครับถ้ามันเป็นที่การปรับตั้งนะครับเราก็ปรับตั้งให้มันถูกต้องนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นที่การปรับตั้งนะครับเป็นที่การดีไซน์
ครับเป็นที่การดีไซน์ระบบนะครับว่าแท้งมันเล็กไป หรือว่าการหรี่เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ที่จังหวะนั้นจริงๆนะครับทำให้ เกิดความร้อนนะครับผม แล้วตัวมอเตอร์มีขนาดใหญ่เกินไป ไม่ใช่ครับตัวปั๊มมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับผมทำให้ไม่ match กับตัว ระบบนะครับที่เราดีไซน์ไว้ เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับผม ก็จะมีตัวเลือกนะครับผมได้อยู่2นะครับ2ตัวเลือกนะครับก็คือเพิ่มนะครับเพิ่มเจ้าตัวอุปกรณ์ เขาเรียกว่า oil cooler นะครับผม oil cooler เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หลายหลายหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก็จะมีเป็นแบบ oil cooler แบบชิวนะครับผมแบบท่อ oil cooler แบบแผ่นเพจนะครับผมก็จะเป็นเพจแบบซ้อนๆกันเป็นรังผึ้งนะครับ มันจะเป็น oil cooler แบบ air cooler นะครับผมใช้พัดลมในการระบาย ในส่วนของการเพิ่มอุปกรณ์เนี่ยครับผม ก็สามารถคำนวณได้นะครับถ้าเรารู้ output นะครับของเจ้าตัวความร้อนที่เรา รู้แล้วนะครับแล้วต้องการลดเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีโฟน้ำมันนะครับโฟน้ำอุณหภูมิน้ำเข้ามา มันก็จะสามารถคำนวณได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าไม่ได้ใช้น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ย ถ้าจะเป็นตัวน้ำเนี่ยจะลดได้ประมาณ5องศา แต่ถ้าเป็นแอร์เนี่ยจะลดได้อยู่ประมาณแค่ประมาณ3องศานะครับผม ไม่มากไปกว่านั้นนะครับยกเว้นมันจะตัวใหญ่จริงๆนะมันก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆตัวอะไรติดเสริมเข้ามาเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 3-5 องศา ที่เหลือนอกจากนี้ต้องใช้เป็นตัวน้ำเย็นละเป็นตัว chiller นะครับในการ ระบายความร้อนมันถ้าเราต้องการลดอุณหภูมิที่มากกว่านั้น ในการติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมก็จะติดตั้งได้2แบบนะครับเป็นแบบ internal นะครับก็คือติดตั้งเข้าในระบบเลย กับ external นะครับ ติดตั้งนอกระบบนะครับผมก็คือเอาเจ้าตัวปั๊มตัวหนึ่งกับมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมา circulate ออกมานะครับ ก็คือไปดูดน้ำมันออกจากแท้งมา แล้วผ่านเจ้าตัว cooler นะครับอาจจะเป็น chiller หรือจะเป็น tube ที่กล่าวขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นตัว tube ตัวเพจก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวแอร์ก็ได้นะครับผม ดูดออกเข้ามานะครับ แล้วระบายความร้อนเสร็จแล้วก็จ่ายเข้าแท้งคืนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชุดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ของเจ้าตัวแบบ external นะครับ ติดตั้งภายนอกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบติดตั้งภายในนะครับ ติดตั้งภายในเนี่ยก็จะคือไปติดตั้งที่ตัวขากลับของเจ้าตัว ระบบไฮดรอลิกเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะติดที่ขากลับนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกปั๊ม piston หรือว่า พวก variable ที่มี line drain นะครับ ปั๊มที่มันมี line drain เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะติดตรง line drain นะครับ เพราะ line drain เนี่ยจะร้อนที่สุดในระบบ อย่างที่ผมได้เคยกล่าวข้างต้นไปแล้วนะครับว่า เจ้าตัวที่มี variable เนี่ยมันจะปรับตั้ง pressure ได้นะครับผม ไม่ให้ pressure เกินนะครับ มันก็จะมีการ leak ของน้ำมันเนี่ย สูงที่สุดนะครับ ก็คือเป็นตัว drain น้ำมันไม่ให้ความดันเกินนะครับ ก็จะทำให้ตัวปั๊มประเภทพวกนี้มันร้อนที่สุดในระบบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะติดตั้งปั๊มพวกนี้ก็จะติดตั้งตัวระบายความร้อนที่ตัว line drain ของตัวปั๊ม นะครับผม ในส่วนของความร้อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วมีเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิด อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ ทางคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลย ก็ตามเบอร์ข้างล่างเลยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ